ที่เขาบอกกันว่าตอนนี้นะครับเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยไม่ดีแต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลามีงานเทศกาลไทยแบบนี้ที่ไรนะครับคนแน่นเอียดในงานตลอดเลยนะครับแบบภาพที่เห็นนี่เลยครับผมว่าส่วนหนึ่งที่ผมได้ไปสัมผัสมาเนี่ยก็คืออาหารไทยของเราเนี่ยแหละครับที่คนอเมริกาเนี่ยเขาชอบจริงๆนะครับทั้งข้าวซอยข้าวขาหมูหมูสามชั้นลูกชิ้นปิ้งนะครับยำมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงคอหมูย่างและอีกหลากหลายเมนูเลยครับวันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูบรรยากาศในงานครับแล้วก็ไปถามพ่อค้าแม่ค้าที่งาน Portland Thai Festival ที่รัฐโอเรกอนด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจกันหรือเปล่านะครับ
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่งาน Portland Thai Festival นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรอร่อยๆกินบ้างแล้วเราไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้ากันนะครับ ว่าเขาขายอะไรบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านส้มตำ พี ดี เอ็กซ์ นะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ น้องวันนี้เอาอะไรมาบ้างครับน้องเป้
ชิเป้ อ๋อวันนี้มีส้มตำอ่าส้มตำลาวครับตำไทย
ตำไทยขายออเดอร์เท่าไหร่ครับ
สิบห้าบาทครับสิบ
สิบห้าเหรียญ สิบห้าสามสี่สิบห้า
ใช่ครับ
ประมาณออเดอร์ละห้าร้อยบาทเมืองไทยแล้วก็มีอะไรครับ
ครับผม มีอันนี้ยำหมูยอปลาร้าครับ
ยำหมูยอปลาร้า
ใช่พรุ่งนี้จะมียำแซลมอนปลาร้าด้วยนะครับเป็นเมนูเด็ดของที่ร้านขายดีมากเลยครับ
นี่ยำหมูยอปลาร้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าหมูยอที่นี่ราคาสูงนะครับแต่ว่าทำเองไหมหมูยอ
ใช่ครับ อ่าหมูยอไม่ทำเองครับรับมาครับ
อ๋อแล้วมีอะไรครับ
อันนี้จะเป็นหมูสามชั้นทอดครับ
โอ
หมูสามชั้นทอด
้ ออเดอร์เท่าไหร่ครับ
อ่าสิบห้าบาทเหมือนกันครับครับ
เหมือนกันรู้สึกไงกับงานปีที่สองของเราละ
อ๋อ ก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าดีใจที่คนมาทานอาหารไทยเยอะ แล้วก็เอ่อกับภูมิใจในความเป็นไทยของเราเนาะ
ตอนแรกตกใจว่าว่าฝนตก
<laughs> อ๋อนิดนึงว่าโอ้แบบแป้วแน่เลยน่าจะแย่แน่เลยว่าฝนตกแต่ว่าไม่น่าเชื่อเลยครับคนชอบอาหารไทย
อ่าแล้วเกิดว่าคนอยากกินแต่มางานไม่ทันไปกินที่ร้านได้
ไปได้ครับอยู่ร้านส้มตำไทยคิทเช่นครับอยู่ พี เอส ยู ดาวทาวครับ
อยู่ใกล้ๆกับ University อะไรสักอย่างใช่ไหมครับ
อ่ะใช่ครับ พี เอส ยู Portland State ครับ
อ่าครับนี่ครับกระทะที่เห็นอยู่นี้ก็คือมือผัดผัดไทยของเรานี่เองนะครับแล้วก็พี่ข้างหลังเป็นพี่เจ้าของร้านนะครับอันนี้มาจากบูธอะไรอะครับ
อ่ะร้านเสน่ห์ไทยครับอัลเบอร์ตาครับอัลเบอร์ตาสตรีท
อัลเบอร์ตา สูตรนี้รู้สึกใส่หอมแดงด้วย
ใช่ครับ
เพิ่มความหวาน
ใช่พอเอาหอมแดงไปคั่วก่อนมันจะหอม
อ่า ขายออเดอร์เท่าไหร่ครับ
อ่ากุ้งกุ้งสิบสามเหรียญไก่สิบสองเหรียญเต้าหู้สิบเหรียญครับ
เกือบจานละห้าร้อยบาทถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะ
ครับ
แล้วน้องอยู่พอร์ตแลนด์มานานยังเอ่ย
อยู่พอร์ตแลนด์มา จะเข้าปีที่สามนะครับ
โอ้แล้วอยู่ที่ไหนมาก่อนไหม
อยู่นิวยอร์กครับ
ต่างกันเยอะไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
อ่าผมว่าที่พอร์ตแลนด์มันชิลกว่านะครับ
ชิลกว่า
ใช่นิวยอร์กมัน
ได้ยินแต่เสียงแตร
ใช่ <laughs> มันวุ่นวายไปหมดลงจากบ้านก็วุ่นวายแล้ว
<laughs> อืม แล้วเราชอบธรรมชาติที่นี่ไหม
ชชอบครับ
เป็นคนเป็นคน activity อะไรอย่างเงี้ยป่ะครับอ๋อ
ใช่หน้าร้อนก็จะได้ไป พาย paddleboard ไปเดิน hiking อะไรเงี้ย
โอ้เสร็จเลยนะครับ แล้วคำถามที่เขาพูดว่าเศรษฐกิจอเมริกาเริ่มถอยลงแล้วความรู้สึกเราเป็นยังไงครับ
ช่วงนี้มันก็เงียบลงนะครับผมว่ามันเงียบไม่ไม่เหมือนปีที่แล้วแต่ก็แต่ก็อยู่ได้โอเคแต่ที่นี่พูดถึงถ้าเราขยันทำงานมันก็มีงานให้ทำเยอะแยะ
ตลอด
ใช่
ครับ โอเคอ่าขอบคุณน้องนะคร
ครับ
ับ นี่ได้แล้ว เดี๋ยวดูขั้นตอนสุดท้าย คุยไปผัดไป
คุยไปผัดไปไม่เป็นไร
และอยู่ที่มือของพี่เขานะครับ ก็คืออะไรเอ่ย
เฉาก๊วยลาวาค่ะรสชาเขียว
ปกติก็จะเป็นแค่เฉาก๊วยนมสด อันนี้มาเพิ่มมูลค่า
ใช่
เพิ่มสีสันมีอะไรบ้างนะครับ
ใช่ มีเป็น Thai tea ค่ะ green tea โกโก้แล้วก็เป็น original
แล้วก็ขายอยู่ที่แก้วละ
เจ็ดเหรียญค่ะ
นี่ครับเจ็ดเหรียญน่ากินมากเลย แล้วก็ เป็นเจ้าของร้านเสน่ห์ไทยเมื่อกี้คุยกับน้องที่ขายผัดไทยมาแล้ว
ค่ะ
เสน่ห์ไทยเปิดมากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งเปิดได้หนึ่งปีค่ะ
ที่เขาพูดว่าเศรษฐกิจอเมริกาไม่ค่อยดี ความรู้สึกพี่เป็นไงครับตอนนี้
ก็รู้สึกมีผลกระทบนะคะเพราะว่าดูแล้วมันการใช้จ่ายของลูกค้าเนี่ยน้อยลงกว่าเดิมแต่ก็ไม่ได้รับผลกระทบมากสักเท่าไหร่เพราะในเรื่องของคิดว่าเราเปิดร้านอาหารด้วยยังไงคนก็ต้องต้องกินกินข้าวอะไร
มากินเฉาก๊วยนมสดกันครับ อร่อย สดชื่นนะครับ แม้ว่าอากาศจะหนาว ยังไงนะครับ นี่คนฝรั่งเขาไม่สนนะครับ เขาก็กินไอติมเขาก็กินพวกน้ำแข็งใสนะครับ ของหวาน ตอนนี้อยู่กับอีกจุดหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นไส้อะไรเอ่ย
มีวันนี้ทำมาเป็นไส้เป็นหมูสับนะคะ เป็น original แล้วก็เป็นไส้เจค่ะ คือคนไทยอ่ะเวลาไปตลาดนัดอ่ะเราเราต้อง เราต้องกินข้าวเกรียบปากหม้อพี่
เออใช่เนี่ยอันนี้ออเดอร์เสร็จแล้วนะครับ โมกันมาเท่าไหร่ครับนี่
<laughs> วัน อันนี้ออเดอร์ละสิบบาทค่ะ วันนี้
สี่ชิ้น
เอ่อเจ็ดชิ้นค่ะจริงๆหกแต่วันนี้แถม
โอ้ให้เยอะ โอ
เพราะว่า
้ ฝนตก
ใช่ก็แถมไปเลย
เจ็ดชิ้นนะครับ แล้วเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนสุรินทร์ค่ะ แต่มาอยู่กรุงเทพประมาณใช่เกือบยี่สิบปีแล้ว
เป็นคนสุรินทร์ โอ้
จบคหกรรมค่ะ เอกอาหารและโภชนาการมามาครั้งนี้ครั้งที่สามค่ะมาอเมริกาก็คือ เวลาได้งานมาครั้งแรกก็คือมาเมื่อประมาณสิบห้าปีที่แล้วมาเป็นวีซ่านักเรียนเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
อ๋อ
เป็นเชฟอะค่ะ
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเชฟแต่ว่าทำงาน
เป็นเชฟทำงานก็คือได้วีซ่าทำงานมาเป็นเชฟเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ
ใช่ค่ะมาเป็น้ใช่
มันเป็นมันมีช่องทางให้กับคนไทยทำแบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นเป็นวีซ่าเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ อี ทู employee ค่ะ แล้วก็
อี ทู
ใช่ค่ะ เราก็ตามผู้ลงทุนมา
อ๋อ แล้วรู้สึกไงครับกับอเมริกา
ชอบอเมริกานะ ยังไงเราก็ยังชอบอเมริกาอยู่ดี
ผู้คนด้วยมั้ย nice
ใช่ค่ะ ใช่ใช่จริง
ครับ
ๆ หนูได้งานหลายประเทศนะคะ ก็ไปจีนมาค่ะไปอยู่ที่จีนมาแล้วก็ได้
อ๋อ โอ้ย feeling ก็ต่างเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้งานที่นอร์เวย์อย่างเงี้ยค่ะ ได้งานที่แคนาดา แต่ว่าหนูเลือกที่จะกลับมาอเมริกา
Hi, what's your name?
I'm Mia.
And
I'm Ella.
is this your first year?
Ella. It's my first year here.
Let me ask you, what was your first impression?
Oh, the food looked amazing, so we just want to try everything.
Yeah.
Yeah.
We're gonna make a few <laughs> rounds.
You want to join?
<laughs> Yeah, she's our friend too.
<laughs>
Interview. Huh?
Uh, you just got pad thai.
Interview.
Yes, I got chicken pad thai.
Okay.
<laughs>
Talk about food price.
The food prices are actually very, very good, like for the quality of food. So I'm really surprised and I'm really excited to try more.
Mm-hmm. What do you have?
I have the pork jaw from Farmhouse Kitchen, and it's very juicy and good texture. So I really enjoy it.
It's just mango sticky rice with fresh coconut. I haven't tried it yet.
This one look fancy.
Yes.
It does look
Very, very.
both from Farmhouse Kitchen.
Yes.
Have you ever been to Thailand?
No, but it's my dream to go. I want to go so bad. My family goes sometimes.
น้ำมะพร้าวจากฟาร์มเฮาส์ครับ
Yes.
ขอบคุณมาก
Okay,
ๆ ครับ
let's plan that tomorrow.
<laughs> Yes. I'm gonna go tomorrow.
Okay, thanks so much.
<laughs> Thank you.
Thank you guys. Thank you. ตอนนี้ผมอยู่กับชื่ออะไรครับ
ชื่อแนนค่ะ เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของร้านพญาไทย
มาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากสุราษฎร์ค่ะ
เป็นสาวใต้
เป็นสาวใต้ใช่ คุณพ่อคุณแม่เป็นคนใต้ค่ะ
แล้ววันนี้ที่ Thai Festival นี้เอาอะไรมาขายบ้างครับ
เอาวันนี้จะมีปลาหมึกย่างนะคะปลาหมึกย่างน้ำจิ้มแบบไทยเลยจัดจ้าน
โอ้
แล้วก็จะมีหมูสะเต๊ะ แล้วเราก็มีบัวลอย ซึ่งนี่เราก็ปั้นปั้นบัวลอยเอง
หมูสะเต๊ะของเรานี้พิเศษยังไงครับ
พิเศษยังไงหมูสะเต๊ะเราเราเราตั้งใจทำนะคะอันดับแรกแล้วเราก็ใช้ใบเตยใช้กะทิ แล้วก็เครื่องที่เราหมัก แล้วก็น้ำ peanut sauce เราก็ทำเอง
ปลาหมึกย่างล่ะ
ปลาหมึกย่างปลาหมึกย่างเราจะมีการหมักขมิ้นนิดนึงก็เหมือนของบ้านเราเลย
ครับ
แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยจะรสเด็ดมากก็คือ
อืม
เราให้พริกให้กระเทียมแบบไม่หวงเลยค่ะ
ช่วงนี้อเมริกาอย่างที่เขาบอกกันนะว่า อาจจะเป็นขาลงหรือไม่ลงเศรษฐกิจดีไม่ดีแล้วแต่ช่วยบอกที่มาที่ไปของเราหน่อยว่า
ค่ะ
เอ๊ะมาปักเขาเรียกว่าลงหลักปักฐานที่อเมริกาได้ยังไงอะครับ
ก็มาตอนแรกก็คือมาเรียนก่อนนะคะมาเรียนใช่มาอยู่เทนเนสซีแล้วก็เราก็ย้ายไปอยู่แคนซัสแล้วก็พอเราได้มาเที่ยว
มาเรียน
West Coast เนี่ยเรารู้สึกว่าเราชอบที่นี่เราชอบอากาศที่นี่เราชอบผู้คนที่นี่ก็เลยย้ายมา
West Coast ถ้าเกิดใครฟังแล้วอาจจะงงก็คืออยู่ตรงฝั่งแคลิฟอร์เนีย
ใช่ก็คือจะย้ายใช่ค่ะย้ายมาอยู่ซีแอตเทิลก่อนแล้วก็มา
บนแคลิฟอร์เนีย
Portland
ตอนนี้นะครับอยู่ที่มือผมก็คือหมูสเต๊ะนะครับ อืม คนย่างอยู่นี่ครับกำลังย่างอยู่ หอมครับหอม ท่ามกลางสายฝนนะครับ ตอนนี้ อืมน้ำจิ้มแซ่บนะครับ อันนี้อยู่ที่สองไม้สิบสองเหรียญนะครับ ตกไม้ละหกนะครับ ส่วนเมื่อกี้หมูสเต๊ะเนี่ยสามไม้เก้าเหรียญนะครับตรงนี้ผมเห็นชื่อเมนูอะไรนะ
ใช่ collective
ขนมจีนแซ่บลืมไขมัน
ก็คือกินแล้วก็ลืมอ้วนไปได้เลย เพราะมันอ้วนแน่นอน
เอาเหรอ
ใช่
โอเค
น้ำยาใต้นะคะ
น้ำยาใต้ก็คือใส่
ใช่มีลูกชิ้นเอ่อมีเป็นปลาแล้ว
เป็นขมิ้นนิดนึง
ใช่แล้วก็มีเอ่อเครื่องแกงใต้ซึ่งเผ็ด
อืม
อันนี้เผ็ด
เป็นคนใต้หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
อ๋อ แล้วก็อันนี้แหละครับ
อันนี้คือเขียวหวาน
เขียวหวานหมู
ขนมจีนแกงเขียวหวานก็คือมีขนมจีนเนี่ยค่ะ แล้วก็มีผัก
ได้กินมากเลยเดี๋ยวผมจะชิมนิดนึง
ใช่ได้อันนี้รส
แล้วก็อันนี้
ขนมจีนน้ำพริกค่ะ
ขนมจีนน้ำพริกอุ้ยอันนี้หายากครับ
น้ำพริก
แล้วขายออเดอร์เท่าไหร่ครับ
ออเดอร์ละเก้าเหรียญออเดอร์ละเก้าเหรียญ
ออเดอร์ละเก้าเหรียญเก้าสามยี่สิบเจ็ดประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ
ใช่
แล้วยังมี
ใช่ แล้วก็มีเอ่อข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดมัดเท่าไหร่ครับ
ห้าเหรียญ
สามอันห้าเหรียญโอ้ก็
ใช่
ตกอันละบาทนิดๆตกอันละสามสิบกว่าบาทนะครับ
สิบห้าใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ขนมเทียน
ขนมเทียน
ครับ
สี่ชิ้นหก
สี่ชิ้นหกก็ตกชิ้นละบาทนิดๆแล้วก็
ส่วนอันนี้ขนมปังสังขยา
ขนมปังสยาม
ชิ้นละห้าเหรียญ
ชิ้นละห้าเหรียญ
ใช่
ความพิเศษของตัว สังขยาของเราล่ะ
คั้นใบเตย ใบเตยเองใบคั้นสด
ก็คือสีแบบธรรมชาติเลย
สีสีใบเตยคั้น
ครับ
น้ำตาลไอ้น้ำตาลปึกอะครับ
ตอนนี้เนี่ยคนที่ แอล เอ รวมถึงคนที่อเมริกาแล้วก็เมืองไทยเนี่ยเขาก็จะมองภาพว่าตอนนี้เมืองไทยเศรษฐกิจไม่ดีอเมริกาก็ไม่ดี ในมุมของเรากับคำนี้รู้สึกไงครับ
รู้สึกว่ามันไม่ดี แต่ว่าไม่ถึงว่ามันไม่ดีก็เศรษฐกิจมันไม่ดีจริงๆใช่
ก็คือยอมรับความจริง
แต่ว่าทำยังไงก็ได้ให้ให้อยู่ได้กำไรคงไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว
หมายความว่ายังไงคือ
เราสามารถสามารถคาดเดาได้เลยว่าวันไหนจะยุ่งมาก วันไหนจะเงียบมาก มันก็ waste ค่าใช้จ่ายถูกไหมคะบางทีเราเอามา
อ๋อก็จริง
over staff อย่างเงี้ย คนมาเยอะแต่ว่าลูกเอ่อลูกเอ่อลูกค้าไม่มา
ครับเอาครับมาชิมกันต่อนะครับ อันนี้เป็นขนมจีนแกงใต้นะครับปกติเขาจะให้สามจับนะครับ นี่ผมขอมาจับเดียวเพราะเดี๋ยวเรียกว่าจะต้องไปชิมที่อื่นต่อ อืมเครื่องแกงหอมนะครับ And I saw you just finished khao soi.
Yes.
How much you love khao soi?
I love it a lot. Yeah, one hundred percent. Chiang Mai is very magical, beautiful place, beautiful people. And yeah, I've tried dozens of khao sois there.
Besides khao soi, what else do you try?
Mm. I also really love tom kha.
Can you be more specific why Thai food is one of your favorite food?
Honestly, like all the different flavors, it's so flavorful. And the spices and the heat and the acid. Um, it's just everything's very well balanced.
Uh, it's been hard for us to pick what we're gonna eat. We wish we had bigger stomachs. And um, maybe we'll try some mango sticky rice on the way out. We'll see.
Oh, that's a good choice.
Yeah.
All right, thank you so much.
Thank you.
โอเคครับ ตอนนี้เราเห็นลูกชิ้นราดซอสน้ำจิ้มหน้าตาน่ากินมากเลย ตอนนี้เราอยู่กับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อบีครับ
น้องบีเป็นเจ้าของร้านอะไรครับ
ครับ จินไทยครับ
จินไทย
Brasserie
วันนี้เอาอะไรมาขายครับ
วันนี้เอาลูกชิ้นปิ้งมาขายครับ
ก็คืออันนี้เลย
ใช่ครับ อันนี้อันนี้เป็นอันนี้
ครับ
form up แล้วครับ อันนี้เป็นลูกชิ้นหมู นี่ลูกชิ้นไก่นะครับ
ความพิเศษก็คือว่าเราทำเอง
ใช่เราปั้นเองครับ เราเราปั้นอันนี้จาก machine ตัวนี้ครับ ตัวเครื่องกับรวมค่าขนส่งก็ประมาณพันกว่าเหรียญนะครับ
โอ้
ใช่
ประมาณสามหมื่นกว่าบาทแล้ว
ถ้าถ้าเราไปไปซื้อลูกชิ้นตามที่ตลาด market เนี่ยแพ็คเล็กนิดเดียวหกเหรียญเจ็ดเหรียญแน่นอน แต่อย่างถ้าถ้าถ้าที่ร้านทำอะครับ pre-package เรียบร้อยอยู่ที่ ห้าร้อย กรัมครับ ที่ร้านขายอยู่ สิบสองเหรียญห้าสิบ
ได้ครับ วันนี้น่าจะขายเป็นหลายไม้หลายหมื่นไม้แล้ว
ก็ประมาณนะครับก็ทำมาเยอะอยู่เหมือนกันครับ
เฮ้ย โอเคได้ได้โอเค ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่อ
เอกครับ ดีจังทีวีครับผม
อ่าใครที่ตาม YouTube เกี่ยวกับธุรกิจ food truck แล้วก็พูดถึงเรื่องของ Living ในวอชิงตันนะครับ
ดูวิววิว
นี่
ดูวิวก่อนคุณผู้ชม
ครับ งั้นถามเลยดีกว่านี่สภาพเศรษฐกิจที่เขาบอกไม่ดีไม่ดีแต่ทำไมคนมาเดินกันเยอะขนาดนี้
โอ้โหคนยังยังออกมาซื้อกับข้งกับข้าว คือต้องบอกก่อนว่าอเมริกาเนี่ยก่อนหน้าช่วงเนี้ย คืออันนี้จากตัวเองนะ ก็คือแบบผมว่ามันยังซบเซากว่านี้ แต่ว่าปีนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะครับ คนก็ยังถึงแม้พวกข้าวของมันจะเริ่มแพงขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ยังแบบค่าแรงอะไรเงี้ยเราก็ขึ้น
แล้วที่วอชิงตันเป็นยังไงบ้างครับ
วอชิงตันเนี่ยพอดีผมทำเกี่ยวกับรถ food truck ที่ขายพวกพนักงานอยู่แล้ว เราอาจจะไม่ค่อยมีผลกระทบมากนะครับ เหมือนร้านพวกร้านอาหารทั่วๆไปเนี่ยเศรษฐกิจผมโดยส่วนรวมแล้วอะคือดีขึ้นนะครับดีขึ้นกว่าเดิม
ดีขึ้น เอาครับมาเจอกันอีกหนึ่งปีนะครับคุณแพรจากกะทิพอร์ตแลนด์ของเราขายไฮไลท์หลักก็คือข้าวเหนียวมะม่วง
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงเหมือนเดิมค่ะ
อ่า
ทุกอย่างก็เหมือนเดิม แล้วก็มีกะหรี่ปั๊บค่ะ แล้วรอบนี้ก็มีอ่า spring roll ขึ้นมา fresh roll อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงนี่เป็นที่นิยมมากๆเลยไหม
เป็นที่นิยมมากๆที่ร้านก็ขายดีมากๆค่ะ ที่ร้านเราขายอยู่ในราคาสามสิบสองเหรียญต่อออเดอร์
สิบสองเหรียญ
แต่มาที่นี่อยากให้ทุกคนได้ลองชิมค่ะ ก็เลย
หั่นเหลือ
ขายเป็นเจ็ดเหรียญใช่
อุ้ยทำไมลงไปเยอะจังเลยครับ
portion เท่าเดิมค่ะก็ก็อยากให้ทุกคนได้ลองชิมจริงๆใช่
จริงป่ะครับ เขามีแต่ว่าเวลาไปงาน festival จะเพิ่มนะ
ไม่ไม่ portion portion เท่าเดิมเลย แล้วก็อยากให้ลองชิมก็คือใช้มะม่วงหนึ่งลูก แล้วก็ข้าวเหนียวเสิร์ฟเท่าเดิมเลยค่ะ
มะม่วงดูให้หน่อยได้ไหมครับว่ามาจากไหน
ของเม็กซิโกค่ะ champagne mango
แล้วมัน รสชาติเท่ากันไหม
รสชาติใกล้เคียงมากๆ หวานเหมือนกันเลย แค่ตัวเนื้อมันอาจจะต่างกันนิดหน่อยอะค่ะ
อืมเนี่ยครับกำลังปอกกันอยู่มือปอกวันวันหนึ่งขายได้กี่ออเดอร์ครับ
ค่ะ วันหนึ่งน่าจะ
สองวันรวมกัน
สองวันรวมกันน่าจะประมาณห้าร้อยกว่าออเดอร์ค่ะน่าจะได้ค่ะ
โอ้ก็ห้าร้อยคูณเจ็ดเข้าไปนะครับเจ็ดเหรียญก็ประมาณ
ค่ะ
สามพันห้าร้อย
ใช่ค่ะมะม่วงห้าสิบลังประมาณนี้ค่ะห้าสิบลัง
นะครับ อ๋อใช้มะม่วงใช้มะม่วงอย่างนี้ห้าสิบลัง
ประมาณนั้นค่ะใช่ค่ะ
นะครับนี่โอเค คำว่าเศรษฐกิจอเมริกาไม่ดีอันนี้มีความเห็นยังไงครับ
สำหรับที่ร้านแล้วอ่ะเราเรายังค่อยโชคดี เพราะเรายังมีลูกค้าที่ยังเป็นลูกค้าที่อยู่ในชุมชนช่วยกันมาสนับสนุนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองในลูกค้าที่เป็นต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างลดลง
หมายถึงว่าเมืองพอร์ตแลนด์ปกติจะเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวมาลงเยอะเหรอครับ
มากๆ ลดลงมากๆเป็นเมืองที่มีนักมีนักท่องเที่ยวเยอะค่ะ
มากๆ
ก็ปกติก็จะเห็นเดินตามถนนเราจะได้ยินสำเนียงหรือว่าภาษาต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าปีนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นนะคะ
เอาครับมาอยู่กับพี่อีกร้านหนึ่งนะครับผมเห็นเป็นแบบคาเฟ่ผสมกับพวกข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็
ใช่ค่ะ
toast อะไรนะครับชื่อพี่อะไรครับ
อ่าชื่ออูค่ะ
พี่อูมี business กี่ร้านเอ่ย
ค่ะ อ่าที่ตอนนี้นะคะมีร้านแรกเป็นร้านมีเส้นค่ะร้านต่อไปที่เปิดเป็นร้าน
เชิญ
เชิญค่ะเชิญคาเฟ่ใช่เป็นร้านบรันช์
คาเฟ่ ที่เอามาวันนี้ก็มีพวกข้าวเหนียวมะม่วง
ที่วันนี้ใช่ค่ะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็มี Thai tea toast
แล้วก็พวก
แล้วก็ตินติมมะม่วงทั้งหมด
แล้วก็น้ำ
มีคากิโกริใช่ มี mango มัทฉะ
คำว่าเศรษฐกิจอเมริกาไม่ดี พี่มีความรู้สึกไงครับ
อ่าตอนนี้ที่ร้านก็ยังไม่ได้กระทบมากนะคะ
อืม
ใช่ก็ยังขายดีอยู่ปกติ
มองว่าเกิดจากอะไรพอไม่ แอล เอ บ่นเยอะเหมือนกันครับ
อ๋อ แอล เอ ไม่ทราบแต่พอร์ตแลนด์ก็เห็น
ความเป็น local ที่นี่เหรอ
ค่ะใช่แต่ Portland ก็เห็นทุกร้านขายดีอยู่นะคะ
อืม
ยังไม่ค่อยแบบว่าเจอผลกระทบเยอะเท่ากับทาง
ครับ
แอล เอ
เอ่อถามนิดนึงว่าทุกวันนี้สินค้าอาหารไทยราคาขึ้นไหม
ราคาขึ้นค่ะ คือภาษีขึ้นเราก็จำเป็นต้องขึ้น เพราะเรารับสินค้ามาแพงขึ้น
สินค้าของเราร้อยเปอร์เซ็นต์มาจากประเทศไทยเลย
ใช่ ไม่เชิงค่ะ ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
กระแสวันนี้เป็นไงครับ
วันนี้ก็ดีดีมาก ๆ นะคะ เวลามาออกงานแล้วคนให้ความสนใจ
โบเต้หยิบให้พี่ดูหน่อยได้ไหมว่า
ได้เลย
อันนี้เท่าไหร่อะครับ อันนี้คือเป็นขนมที่เรากินกันตั้งแต่เด็ก
โปรโมชั่นสี่ถุงสิบค่ะ
โอ้ยถูก
สามถุงสิบค่ะ <laughs> ขอโทษค่ะ
ไอ้สามถุงสิบนะครับ
มาม่าครับค่ะ ก็อันนี้สี่สี่ครับสี่ครับก็สิบเหรียญค่ะอันนี้
สี่ครับสิบเหรียญ
ใช่
วันนี้มาซื้ออะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะมาซื้อขนมค่ะ ขนมหายากค่ะ
ทุกวันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
เอ่อทำงานร้านอาหารไทยค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็ busy ค่ะ ช่วงนี้ค่ะ
เศรษฐกิจไม่ดีนี่เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวค่ะ คนก็ต้องออกมาทำมาหากินค่ะ
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อ ไปเจอได้ที่ร้านไหนถ้ามีคนอยากไปเจอ
อ่าร้านนี้เลยค่ะแซ่บปิ่นโตไทยค่ะ
อ๋อ โอเค
ค่ะ
ที่อยู่ใน food court หรือเปล่าครับ
มีทั้งอยู่ใน food court แล้วก็มีเป็นร้านที่เป็นขายอาหารอีสานค่ะ
How was your experience from last year and comparing to this year?
Last year was amazing. The food was so good. I got to try so many different places. Um, it was just a really great experience. So I had to come back this year and I had to bring my niece with me.
You love, you like it?
You like it? <laughs>
So I asked you last time that your favorite food is larb.
Yes.
Is that still in your mind?
Yes, larb is definitely my favorite. I came back to try the larb, but I'm also gonna go for the pad thai this time. She likes the mango sticky rice, so she's eating that now.
Oh.
This is my dad right here.
Hi, Dad. Hi, you know.
He he put me on the spice. So last year was a level three. I think this year we're gonna keep it up to a level four.
Okay, let's see who can eat the most spicy between Dad and you. And how about the mom?
Well, I'm pretty mild.
Okay.
I, you know, I like stuff like mango.
You like mango?
Um, I love the fruit, and I love more than anything else the people. I love the people. Yeah, it's very festive out here. So it's like everybody is just running into each other. It's like we know each other. So it's a wonderful place to be. This is my first time, but it won't be my last.
Okay, all right. Thank you guys. Thank you.
Thank you. Thank you again.
Enjoy, enjoy.
Thank
อ่าครับ ตอนนี้เราอยู่กับแม่ของน้องพีทมาจากพิษณุโลก
ค่ะ
มาอเมริการอบที่สองแล้วเหรอครับมาเที่ยว
ค่ะ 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 มาเที่ยวค่ะ
รู้สึกไงกับอเมริกาบ้างครับ
อากาศดีค่ะ ต้นไม้เขาเยอะ เขียวไปทั้งเมืองเลย เดินเล่นไม่เคยเหนื่อยเลย
ยิ่งเฉพาะอยู่ที่โอเรกอนด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่
อืม แม่อยู่พิษณุโลกทำอะไรครับ
ค่ะ อ่าข้าราชการบำนาญค่ะ
เกษียณแล้ว
ค่ะ
อาหารไทยที่นี่ไม่ใช่ของร้านลูกนะ แต่ว่าร้านคนอื่นอ่ะ รสชาติต่างกับที่เมืองไทยไหมครับ
บางทีก็อร่อยกว่านะฮะ
เฮ้ย
จริง
แม่พูดอย่างนี้เดี๋ยวคนที่เมืองไทยค่อยกลับเมืองไทยหรือเปล่าเนี่ย
เอา ก็บอกบอกลูกไปแล้วค่ะ
มันเข้มข้นกว่าเหรออ๋อ
อ่าฮะใช่อืม
แล้วปกติคนพิษณุโลกเขากินรสชาติไหนอะครับ
ไม่มี พิษณุโลกก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
อืมอ่ะแล้วแม่มาเจอที่นี่หวานไหวไหมครับ
อืมเป็นบางที่ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้เมืองไทยเขาก็บ่นกันนะว่าเศรษฐกิจไม่ดี คุณแม่ได้สัมผัสอะไรกับเพื่อนเพื่อนบ้านหรือว่าแม่ค้าพ่อค้าบ้างไหมครับ
สัมผัสค่ะไปโดยเฉพาะตลาดโคกมะตูมที่พิโลกนะคะ แม่ค้าไปถึงปุ๊บช่วยซื้อหน่อยเขาบอกคนเหมือนไม่ค่อยมีอะไม่ค่อยมีค่าตลาดกัน
ไม่ค่อยไม่ค่อยใช้จ่ายเหรอครับ
ค่ะใช่
อืมแล้วก็อยากจะบอกอะไรคนไทยที่อยู่เมืองไทยบ้างที่กำลังอาจจะเสียกำลังใจอยู่เรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรพวกนี้ครับแม่
สู้ค่ะต้องสู้ ทุกทุกครั้งที่โทรหาลูกก็ต้องบอกลูกสู้นะคะไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็เหมือนกัน
อืม อ่าครับ ตอนนี้เรามาเจอคนต่างชาติที่มาเดินงานนะครับ What's your name?
My name is Chris.
And
Nicholas.
what was your first impression
Of the event?
today?
Well, it was cold and it was raining, but um, everybody is really nice and they have all my favorite foods available. Um, and I just like the people and the culture.
How much you love Thai food?
I love Thai food. I like Thai food that is so spicy that it makes my nose run, that it makes me cry.
Oh,
That's my favorite.
like scale one one to ten.
Give me ten, give me eleven,
Really?
give me twelve if you can.
แม่แล้ว Uh,
I like, I asked for Asian spicy or Thai spicy. So I know that we go to Bangkok.
Koh Samui.
Yeah, we start in Singapore, we end in Hong Kong, but we go to Thailand along the way. So we go to Bangkok, Phuket, and what'd you say?
Koh Samui.
uh, how exciting you are.
Very excited.
Yeah.
It's I want to go there more than anywhere else in the world.
Wow, okay.
Yeah, we're going to Lopburi where the monkeys, the monkey temple.
I am scared of monkey very much.
Oh yeah. Yeah, I love
I'm scared of the monkeys too.
Oh, really?
I want to see it.
Oh, okay.
Yeah. I know to carry things close so they don't grab things.
But but you know what? You might not see as much as before because the city is trying to control it
Yeah. Mm,
recently. Okay, but
yeah.
good luck with your trip.
Yeah.
Enjoy.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you.
โอ้โหวันนี้ขายหมดทุกอนูเลยครับ จนต้องวิ่งกลับไปเอาของที่ร้านมาขายต่อนะครับ
นั่นคือ
นะเอ่อวันนี้นะครับเรามีคอหมูย่าง มีเนื้อสวรรค์เนื้อสเต็กแล้วก็จนขายจนหมดจนต้องวิ่งไปเอาหมูสเต็กมาขายเพิ่มครับ
จริงเหรอครับ
ใช่ครับผมวันนี้ขอบคุณมากทุกๆคนออกมา
โอ้
enjoy กันนะฮะก็เอ่อส่งเสริมวัฒนธรรมไทยที่พอร์ตแลนด์เนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ยร่วมไม้ร่วมมือกัน ผมดีใจมากครับที่เป็นส่วนหนึ่งเล็ก ๆ ก็ยังดีครับ
ผมเคยถามพี่ป๊อปปีที่แล้ว เรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
ปีนี้ยี่ห้าสองพันยี่ห้า
ยี่ห้าสำหรับพี่คือ เศรษฐกิจก็ยังไม่ได้กระเตื้องขึ้นมาก แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรา plan ตั้งแต่ สองพันยี่สิบสี่ เราเลยมีข้อมูลที่สำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่รอดถึง สองพันยี่สิบห้า ได้ครับ เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยการเตรียมพร้อมของ นักธุรกิจทุกคนเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็ยอมรับมันซะคำว่า busy slow เนี่ยเอาเราเรามาเริ่มใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีบรรทัดฐานใหม่ที่ทำให้ร้านเรายังเดินต่อไปได้ แล้วก็มีกำลังใจให้ลูกน้องด้วยครับ
ตัวเท่าไหร่ครับ
เอ่อตัวนี้ยี่สิบแปดเหรียญค่ะ
ยี่สิบแปดเหรียญ
ค่ะ
ตัวละพันบาทประมาณนั้นเพื่อนชอบเหรอครับ
จ้า
อ๋อโอเค
สวยค่ะ
โอเคจ่ายตังค์เลยครับ
จ้า แต่ถ้าตัวเล็กยี่สิบห้าค่ะ
ตัวเล็กยี่ห้าวันนี้เป็นไงครับขายดีไหม
วันนี้ก็โอเคค่ะ
เรื่อย
ใช่ค่ะ แต่หนูถือว่าหนูโอเคค่ะ
ๆอ่าโอเค กางเกงมวยไทยเท่าไหร่ครับ
กางเกงมวยไทยเอ่อตัวเล็กยี่สิบห้าค่ะ
ตัวเล็กยี่ห้า
แล้วก็ตัว X large เนี่ยยี่สิบแปด
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นสอง X large สามสิบค่ะ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับเรามาชิมหมูสามชั้นทอดอันนี้อีกเจ้าหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเป็นสูตรมาจากเมืองไทยเลยนะครับร้านที่เมืองไทยอร่อยมากนะครับนี่เดี๋ยวผมจะมาชิมนะครับ จิ้มน้ำจิ้มก่อนหนึ่งที อืม อร่อยครับกรอบหอมเขาโรยกระเทียมด้วยนะครับเจ้านี้แล้วก็ กินแล้วหยุดไม่อยู่ครับ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้ครับ ราคาอยู่ที่สิบเหรียญนะครับหรือสามร้อยห้าสิบบาท พี่ติ๊บครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นอกจากบูธอาหารแล้วก็บูธขนมอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับเรายังมีบูธที่เป็นข่าวดีให้กับคนไทยที่อเมริกาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พี่ติ๊บแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ติ๊บพจนีศรีเสรีนุวัฒน์นะคะ
ก็คือว่าตอนนี้คนไทยที่อยู่อเมริกาสามารถซื้อบ้านได้โดยไม่ต้องกลับเมืองไทยไปเลย
ถูกต้องใช่ค่ะ
ใช้วิธีขั้นตอนยังไงครับ
ก็เราก็ต้อง qualify ก็ต้องดูรายได้ดูภาษีก่อน ภาษีรายได้ที่อเมริกานะคะ เขาสามารถที่จะผ่อนที่เมืองไทยได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็เงินดาวน์
แค่นั้นเอง
ใช่ได้แค่นั้นเองค่ะ
แล้วเขาจะไปซื้อ property ของ Land and House เหรอครับ
มีใช่ค่ะ ที่แลนด์เฮาส์ที่เมืองไทย เขตกรุงเทพนะคะ ก็จะมีพระรามเก้า มีทองหล่อ มีเจ้าพระยา ก็คือเราโครงการวันเวลา ซึ่งขายดีมาก พูลวิลล่าเนี่ยนะคะ หมดเกลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะคะ มีสุขุมวิท มีบางนา ฝั่งอยุธยาเนี่ยหลังนึงประมาณแค่แปดหมื่นกว่าเหรียญเองเนี่ยนะคะ แล้วก็มีขอนแก่นก็แสนกว่าเหรียญ อุดรธานี แล้วก็มหาสารคาม ซึ่งการทำรายละเอียดของเอ่อการก่อสร้างของแลนด์เฮาส์เนี่ยเชื่อถือได้ ใส่ใจกับผู้บริโภค
โอเคยังไงฝากเบอร์ contact ติดต่อที่ไหนอะไรยังไงดีครับ
ได้ก็ตาม ไลน์ โอ เอ นะคะ Official Line ข้างล่างกับเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้เลยค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับด้านหลังผมก็คนยังมากันคึกคักเลยนะครับแล้วผมก็อยู่กับพี่สิทธิ์นะครับเป็นเรียกว่าโต้โผอีกแล้วนะครับอีกปีหนึ่งสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
พี่สิทธิ์ตอนแรกรู้สึกไงครับที่ฝนจะตกมาเสียวๆไหมครับ
ก็ ก็เสียวแต่ก็มันก็โอเคนะ คือตอนแรกก็นึกว่าจะไม่มีคนมา แต่คือเมืองนี้คือคนเขาชินกับฝนไงฮะ เพราะประมาณ
อ๋อ
แปด เดือนใน สิบสอง เดือนอะฝนมันตก
โอ
ฉะนั้นเขาชินกับฝนอยู่แล้ว
้
เราก็เลยได้รับการเสียงเรียกร้องว่าอ่าโอเค ขอจัดอีกรอบนึงทางทาง district เขาก็สนใจเพราะว่าเออเราก็ช่างสร้างแบบความคึกคืนให้แถวบริเวณแถวนี้ครับผม
คือบริเวณตรงนี้นี่ก็คือมันสะดวกด้วยไหมครับ เพราะว่าอยู่ติดกับ yard ข้างบนนี้เลย
อ่าใช่ครับใช่ครับ
yard อพาร์ตเมนต์ครับยังไงขอบคุณครับ
ใช่ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับผอคนใหม่นะครับ เป็นผอสำนักงานเกษตรที่ประจำอยู่ที่ลอสแอนเจลิสวันนี้ก็มาที่พอร์ตแลนด์เหมือนกันนะครับ ซึ่งมะพร้าวก็เป็นอะไรที่คนไทยคุ้นเคย แล้วก็เรียกว่ารับประทานกันตลอด เห็นว่ามีแบบแบบใหม่กินง่าย เป็นแบบถุงใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นไรซ์เบอร์รี่ค่ะใช่ที่เรามาประชาสัมพันธ์
ครับ ครับ
นอกจากนั้นก็มีโกโก้ โกโก้เนี่ยเป็นต้นพันธุ์ของไทยเลยนะคะ ใช้โกเป็นช็อกโกแลตแล้วก็โกโก้สายพันธุ์ของไทยเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ติดตาม เฟซบุ๊กสำนักงานได้นะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนอีกค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สองโอ้ฝนตกหนักมากนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ครับ
แต่ลองดูข้างหลังสิครับ นี่ขนาดเป็นวันที่ฝนตกนะครับ ก็คนก็เริ่มมากันแน่นนะครับ แล้วเราก็ทุกคนก็มาในในในเอ่อเสื้อฝน
แล้วแล้วมองจุดนี้ยังไงครับว่าฝนตก หนาวก็หนาวลมก็ตอนนี้ประมาณน่าจะ สิบห้า องศาเซลเซียสหรือห้าสิบหก
หนาวหนาวครับ
รู้สึกไงว่าอาหารไทยคนมาขนาดนี้ครับ
ก็อันนี้เป็นเป็นจุดแข็งนะครับของอาหารไทย
ครับ
สถานกงสุลใหญ่เนี่ยให้การสนับสนุนการจัดงานเทศกาลไทยในในพอร์ตแลนด์เนี่ยปีนี้เป็นปีที่สองแล้วเราก็ดีใจประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ ผมมั่นใจว่าปีหน้าต่อๆไปเนี่ยเราจะต้องมีปีที่สามที่สี่ต่อเนื่องไปแน่นอนนะครับ
ครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของงานนะครับ ผมต้องบอกว่าที่นี่คึกคักมากเลยนะครับ แล้วก็อาหารอร่อยมีคุณภาพนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็พบกับงาน เอ่อ festival ได้ใหม่นะครับ ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
Forward ค่ะ